เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไป บ๊ายบาย แม่เข้าไปไหม ไปล้างมือก็ได้นะ ตรงนี้ก็สวย แม่มอง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เช้าแล้วนะ น้ำอ้อยเตรียมกับข้าวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทุกคนคะ เราจะพาทุกคนไปทำบุญ ไปวัดใดไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะว่าเราจะพาทุกคนไปทำบุญวันเกิดให้ลูกชายวัดไหนนะ รับรองว่าปังมากพี่น้องคะ ตามไปเลยทุกคน
แม่สวยมากเลยนะคะ ทุกคน มักบ่ยาย ยายชอบ พายายก่อนไปทำบุญแวะเข้าห้องน้ำไปซื้อกาแฟ ไปซื้อขนมหวานค่ะทุกคน งามบ่มองนี่
สาวอุบลอยู่ระยองสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า ไม่มีอะไรมากนะคะ <laughs> เจอกันเหมือนเดิมเนาะอ้อยไปตลาดมาได้กล้วยหอมมาหวีหนึ่งได้ลำไยมาถุงหนึ่งค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้ดอกไม้เนาะพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญเนาะมื้อนี้วันนี้วันที่ 9วันที่ 8ค่ะพี่น้องคะนี่ได้ดอกไม้มาเราจะแช่ตู้เย็นไว้เนาะนี่พรุ่งนี้ไปวัดกันนะคะ ทุกคนไปเฮ็ดบุญวันเกิดให้ลูกชายค่ะพี่น้องค่ะนี่เราเตรียมจักสิเฮ็ดหยังก็เลยเฮ็ดแจ่วกะปิ น้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็ปลาทูทอดค่ะพี่น้องค่ะหุงข้าวสวยไปซ้ำนี่กับพ่อเนาะก็ได้ผลไม้นี่ล่ะนี่ค่ะ ได้ปลาทูได้ปลาทูปลาทูแพ็คนี่180 บาทได้น้อยก็สิทอดเอาไปวัดมื้ออื่นเนาะแล้วเราก็เตรียมของให้เรียบร้อยก่อนค่ะพี่น้องค่ะแล้วไปเตรียมเครื่อง <coughs> ทำไว้เฮ็ดแจ่วกะปิปลาทูทอดกันจังซี่นะคะพี่น้องคะรอชมนะคะ แล้วก็จังหุงข้าวสวยเนาะแต่เช้าเนาะก็สิพ้อกันอีกเทื่อพุ่นล่ะยามมื้อเช้าเอกเอกเอกพี่น้องคะเนาะจะไปเก็บผักเพิ่มอยู่เด้นี่ อันดับแรกค่ะ พี่น้องคะตื่นขึ้นมาหุงข้าวก่อนเลย กดหม้อข้าวเนาะโหสี่กระป๋องค่ะทุกคน เราก็มารอดูตอนข้าวสุกแล้วนะ ไปเตรียมอย่างอื่นค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมล้างผักเนาะ เตรียมตำแจ่วกะปิค่ะขณะนี้เวลาตี 4:50นะคะ ล้างผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมจัดใส่กล่องไปเลยเนาะ แล้วก็เครื่องตำน้ำพริกกะปิก็มีเท่านี้แหละเหลือกะปิ แล้วเราก็ทอดปลาทูไปนำเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะก็จะใส่กะปิไปเลยกระปุกหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้บ่เกี่ยวกับแจ่วกะปิเด้อ อันนี้น้ำอุ่นเนาะ อันนี้กาแฟ <laughs> กาแฟตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ มามามาตำแจ่วกะปินำกัน สดชื่นยามเช้า ฝนตกลิ้นค่ะ หยุดหยุดลิ้นลิ้นหยุดหยุดเนาะ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาค่ะ แล้วก็ทอดปลาทูให้กรอบๆรับรองเลยค่ะว่าหัวสิบ่เหม็นค่ะพี่น้องค่ะนี่ด้วยชอบปลาทูกรอบๆเนาะหอมมากค่ะทุกคนมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนสุกนะคะอันนี้ก็ได้เวลาตำเจียวกะปิกะปิกระปุกหนึ่งไปเลยเลย มาดูกันตอนน้ำอ้อย ตำแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ใส่กะปิลงไป น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยใส่มะเขือเทศแล้วก็น้ำมะนาวใส่เลยเนาะจะได้ไม่แล่ค่ะพี่น้องค่ะตำก่อน หอมมากค่ะทุกคนใส่อีกทอดไปอีกจากข้าวกะปิเอาขึ้นมาเลย ปลาทูหลังหม้อพออร่อยตัวกำลังพอดีทานนะคะเนื้อเยอะ ก็จะเอาตัวนั้นตัวนี้แหละแต่ถ้าทานเองนะคะอันนี้ทำให้เนาะ ใส่ผักแข้งลงไปพี่น้องตำก่อน ใส่ผักแข้งลงไปแล้วก็ตำแล้วก็ฟ้าวใส่น้ำมะนาวน้ำซีแหน่เนาะไป ใส่น้ำมะนาวค่ะแล้วก็ชิมดู ก็จะสิเติมน้ำอุ่นเนาะ เนื้อทอดแล้วเราก็จะตัก พักไว้นะ ทุกคน ตักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะแล้วเราค่อยโป๊ใส่ กล่อง โอเคค่ะพี่น้องค่ะหอมห่วยๆเลยดูปลาทูทอดทอดปลาทูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนปลาทูทอดเนาะ ปลาทูทอดแล้วก็แจ่วกะปิ แล้วก็ชุดผักนะข้าวสวยก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็จัดใส่กระปุกแล้วเราก็ไปทำบุญกันไปดูข้าวสวยกันค่ะทุกคน คือ ผลไม้เนาะกล้วยที่ซื้อมาเมื่อวานเหลืองเออคือเราพี่น้องเรียงงามแล้ว แล้วก็ลำไยค่ะทุกคน พร้อม ข้าวสวยก็สุกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วเราค่อยตัก ใส่ถุงเนาะ นี่หอมมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เช้าแล้วนะน้ำอ้อยเตรียมกับข้าวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะเราจะพาทุกคนไปทำบุญไปวัดใดไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะว่าเราจะพาทุกคนไปทำบุญวันเกิดให้ลูกชายวัดไหนนะรับรองว่า ปังมากพี่น้องคะตามไปเลยทุกคน แล้วเราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีดอกไม้เนาะแล้วก็มีผลไม้แล้วมีกับข้าวค่ะ ทุกคนค่ะไปเราไปทำบุญกัน ก่อนอื่นไปรับคุณนายแม่ด้วยนะ เตรียมน้ำของทุกอย่างค่ะตั้งกองพร้อมนะ มารับคุณยายกันทุกคน มากนะวันนี้
อย่านุ่ง ใส่อยู่มือน่ะ
พร้อมพร้อมคุณยายสวยจะไปทำบุญวันเกิดหลานมา แต่งตัว
เนี่ยเสียวออก
สวยแล้วนะคะ โอเคยายร้องบ้าง นี่ทุกคนโอ้ยผมพร้อมมากเลยนะ
สวยสวยพาแม่มาเที่ยว แม่บ๊ายบาย FC เนี่ย พาแม่มาทำบุญวันเกิดหลานชายปะจะพาแม่ไปข้างใน ดอกแก้วพี่น้องงามปะ ใกล้ป้าแมวคาเฟ่เหมือนเดิม แวะก่อนค่ะพี่น้องคะแวะซื้อกาแฟก่อนเนาะ ลูกค้าเขาก็มี ลูกค้ากับเขา
เราก็แวะป้าแมวคาเฟ่ค่ะ มีขนมไทยด้วยนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศร้านแบบนี้ละฟินๆแบบนี้ละที่ม้อยเคยพาทุกคนมารีวิวแล้วนะ ก็คือวันนี้พาคุณแม่มานั่งเล่นแล้วก็มาสั่งกาแฟมาซื้อขนม และที่สำคัญไปเข้าห้องน้ำบรรยากาศในร้านแบบนี้นะคะ ฟินๆค่ะพี่น้องคะมาถึงร้านประมาณ8:15ค่ะ กว่าจะถึงเนาะแม่ ซื้อกล้วยน้ำว้าเมือนำแล้วก็ข้าวต้มมัดข้าวปูร้อนค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะมีขนมแบบนี้นะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ใครผ่านไปแวะได้นะป้าแมวคาเฟ่ที่บอยไปรีวิวบ่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเส้นซ้ำๆนึงเนาะปากทางเข้ามุมอร่อยเขาชีจันทร์ค่ะแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะ
ยายไปเดินเที่ยว แม่นวลพาไปถ่ายรูป สีสวยไหม ยายชอบดอกไม้สีชมพู ดอกไม้สีชมพูนี่จะพาไปถ่ายนี่ ไป พายายไปถ่ายรูป มีมันมากับเจ้าของมัน แม่สวยมากเลยนะคะ ทุกคน มากบอยาย ยายชอบ พายายก่อนไปทำบุญแวะเข้าห้องน้ำไปซื้อกาแฟ ไปซื้อขนมหวานค่ะ ทุกคน งามบ่มองนี่น้ำเสร็จแล้วค่ะ ทุกคน ไปบ๊ายบาย แม่เข้าไปไหม ไปล้างมือก็ได้นะ ตรงนี้ก็สวย แม่มอง
ถึงแล้วค่ะทุกคนกุฏิที่น้ำอ้อยมาทำบุญเนาะ กุฏิเลขาสมเด็จ ค่ะ ทุกคนนี่ บรรยากาศเสียงนกเนาะร่มรื่นน้ำอ้อยมากับแม่ถือโอกาสเฮ็ดบุญเขาพรรษานำเลยเนาะค่ะ เตรียมของก่อนนะทุกคน แม่เราหยาดน้ำพี่น้อง เราก็มากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกัน สาธุอายุ100 ปีอันผู้อวยพร100 ปีก็หมายถึงว่าเจ้าอาวาสนั่นล่ะให้100 ปีนำสินะ ให้แข็งแรงให้แข็งแรงผู้พายายทำบุญแม่เป็นไง สุขกายสบายใจค่ะ ทุกคน บ๊ายบายเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องทำบุญวันเกิดให้ลูกชายเนาะแม่บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบายค่ะไปเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะน้องอ้อยจะพาแม่ไปเที่ยวไหนนะไปเจอกันค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย